ผู้ชมที่เคารพทุกท่านเลขวดที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้จะบอกว่าเลขสองศูนย์กับสองสองแค่ที่กินแล้วท่านอาจารย์ให้เลขสองครั้งแรกแล้วก็ต่อมาท่านอาจารย์ให้เลขหกข้าพเจ้าคิดว่าจะเป็นศูนย์สองข้าพเจ้าลืมคิดว่าเลขหกอีกมาครั้งท่านอาจารย์ให้ คือหกศูนศูนหกชิดไม่ถึงเลยบอกกับคนหวยหวยดังเลขเด่นว่าสรงัยมีเลขสองศูนย์กับสองสองตามที่จริงแล้วเลขงวดนี้ท่านอาจารย์บอกให้สองหนึ่งครัคร้งแรก ข้าพเจ้าคิดแล้ว่าองเป็นสองศูนย์ศูนย์สองเพราะอีกครั้งหนึ่งท่านอาจารย์บอกว่าให้เลขหกข้าพเจ้าลืมคิดว่าจะเป็นหกศูนย์ศูนย์หกเพราะข้าพเจ้าขอท่านอาจารย์นีกท่านบอกว่างั้นเอาสองสองไปด้วยติดไปด้วยข้าพเจ้าก็ลืมคิดว่าถ้าเลขเบิ้ลไม่ออกอาจจะเป็นเลขข้างเคียงคือสองหนึ่งหนึ่งสองครั้งแรกจะให้เลขสอง คือสองศูนย์ศูนย์สองอีกครั้งครั้งที่สองที่ท่านให้เลขหกข้าพเจ้าคิดว่าเป็นหกศูนย์ศูนย์หกข้าพเจ้าเลยพลาดมากงวนนี้ทั้งที่ท่านอาจารย์ปริศนาให้แล้วว่าทั้งให้เลขสองคิดว่าศูนย์สองทั้งที่สองท่านให้เลขหกแต่ข้าพเจ้าลืมคิดว่าเป็นหกศูนย์หกหกศูนย์พครั้งที่สามท่านอาจารย์บอกว่าเอาถ้างั้นเอาสองสองไปข้าพเจ้าเลยจนใจว่าเลขตรง ถ้าไม่มีเบิลคือเลขอะไรไม่สองสามก็สองหนึ่งคิดอยู่แล้วทำไมท่านอาจารย์ให้เลขสองตัวเดียวครับเจ้าคิดว่าสองศูนย์ศูนย์นสองไม่คิดไม่ฟันว่าท่านให้เลขหกมากคือหกศูนย์ศยเพราะงั้นถ้าพระเจ้าให้สองศูนย์กับหกศูนย์จุดหกก็ยังถูกตรงหกศูนย์จุดหกดีกว่าไปคิดเลขตัวที่สามคือเลขสองสอง เป็นงวดต่อไปข้าพเจ้าถ้าท่านอาจารย์ให้เลขไหนข้าพเจ้าจะเอาเลขนั้นเป็นเลขครั้งแรกเป็นเลขตัวที่สองจะไม่เอาเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่จะไม่ขอขอครั้งครกหนึ่งครั้งที่สองแค่นั้นเลยถ้าครั้งแรกได้เลขเดียวข้าพเจ้าจะเอานย์ประกบแต่ถ้าได้ครั้งแรกได้เลขสองตัวก็จะเอาตัวนั้นเป็นเกณฑ์เลยนะครับให้คนที่ติดตามเลขข้าพเจ้า นี่ข้าพเจ้าที่ต้องเอาคือที่สารเจ้าพอ่อปทุมสารเจ้าพอ่อปทุมธานีจังหวัดหน้าสลรากลางไร่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่วอดีท่านให้คือนิมิตรให้เงินยี่สิบบาทครับเจ้าก็ถูกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แบตเตอรี่พองวดผ่านมาครับเจ้าก็ไปขอท่านให้หนึ่งเก้าตรงไม่มีกลับกับห้าแปดหกแปด ครั้งที่สามท่านให้42กับ22ข้าพเจ้าก็ได้บอกคนในคลอง4ว่าท่านให้มา42กับ22เลข22ไม่ใช่เลขเด่นแต่42อาจจะเป็นเลขเด่นก็ทูกกันเยอะแยะเลยมูเทลแล้วคลอง4วันนี้ข้าพเจ้าให้20 2, กับ22ก็มีคนถูก2112หลายใบข้าพเจ้า ้องใบคือข้าพเจ้าหาซื้อเลขสองสองได้เลยตัดสินใจซื้อหนึ่งสองสองหนึ่งอย่งละสองใบแต่ก็เกือบทุกงวันที่หนึ่งแวก็หวังวันหน้าคุณที่ติดตามเลขข้าพเจ้าจากสานจาพ่อปฐุมธานีหรือน,นยายกัญญาเอินเตอร์เทนเมนต์บุคคลที่คเคยออกข่าวช่องไทยรัฐช่องเจ็ด ในการถกไม่เถียงมาแล้วตั้งแต่นั้นมารู้สึกว่าข้าพเจ้ามีสมาธิจึงไปขอเลขเด็ดจากท่านท่านจะพ่อปฐมธานี้ท่านก็ให้มาจริงๆร1งตหนึ่งหึง,หง,หง,หงหเก้เาห้าแปดออกมาแล้วกดพัน,นมาก็อ2สี่สองตรงวันนี้ก็ท่านให้เลขสองมาตัวเดียว ครั้งที่สองให้เลขหกขับเจ้ากคิดว่าสองศูนย์ศูนย์สองมันได้คิดว่าจะมาหกศูนย์ศูนย์หกด้วยดีครั้งที่สามท่านจะให้สองสองมาคิดแล้วอะไรวันนี้จะมีแมาเบิ้นเหรอขับเจ้าก็เริ่มคิดว่าจะเป็นตัวใกล้เคียงคือสองหนึ่งหนึ่งสองตามขับเจ้าไน้เจ้าหกศูนย์ศูนย์หกมากกว่านี่คือผู้จัดความจริงคนที่ขับบินมอเตอร์ไซค์ คือคนค้าขายหน้าโรงพยาบาลปทุมคงรู้จักดีครับเจ้าได้บอกเขามาแล้วสองงวดวันนี้เป็นงวดที่สามคิดว่าคนต้องซื้อสองหนึ่งหนึ่งสองกันหลายใบเพราะสองสองหายากรอตเตรี่แต่คนซื้อข้างเคียงสองหนึ่งหนึ่งสองก็มีคนถูกอตเตรี่เหมือนกันมาแนงวันนี้อาจจะมีคนที่ติดตามเลขข้าพเจ้ามีาใครถูกรางวันที่หนึ่งก็ได้ ขา้าพเจ้าก็ซื้อศูนย์สองสองติดตัวหน้าสามตัวถุกตัวหลังใข่เคียงวันที่ส,สองหวังว่าไม่กี่วันขาพเจ้าจะ,จะเอาเลขที่ศาลเจะาพ่อุมธานีแล้วก็ขาพเจ้าจะไปเอาศาลเจะพ่อหลังเมืองกรุงเทพหานครแล้วก็เอาที่ว่า จะแม่ต้นตะเคียนทองโตขึ้นที่กรุงเทพมหานครเดี๋ยวข้าพเจ้าจะไปเอาขอท่านสามที่สี่ที่ในตัวกรุงเทพมหานครแล้ก็จะไปเสียมซีมที่แถวสีลมหรยว่าสารประพรมเป็นสี่ที่ท่ท่านอาจจะให้เลขแม่นคือลายเลขอาจจะถูก แต้ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสารพิภพทุ่งชนีคงใช้ข้าพเจ้าไม่ตรงก็เชียดทุกงวดทุกงวดทุกงวดเลยข้าพเจ้าก็ไม่เคยจะลืมบารมีของข้าพเจ้าที่ได้มีดีต่อท่านท่านให้ข้าพเจ้ามาแล้วสามงวดหวังว่าผู้ติดตามสมรรขกับใจนี่คือผวักใจจริงตามหลักงวดนี้ข้าพเจ้าจะให้หกศูนย์ศูนย์หกตรง อย่าลืมคิดไปพลาดนิดหนึ่งไปบอกสองสองกับสองศูนลืมบอกหกศูนย์จุดหกไปด้วยขอบคุณผู้ติดต,ตามนี่คืออาจารย์กัญยาอินเตอร์เทนเมนต์ช่อง YouTube ของข้าพเจ้ากัญยาอินเตอร์เทนเมนต์ช่อง YouTube เปิดของข้าพเจ้าได้เปิดช่องแล้วจะมีรายการในการเดิน หัวดังเลขเด่นให้ทุกงวดทุกงวดไปกดติดตามกดให้กำลังใจทันจะได้เลขจากข้าพเจ้าไปเรื่อยๆไม่เกินอีกสามวันข้าพเจ้าต้องไปไหว้ข้าพเจ้าถูกลอตเตอรี่สองหนึ่งหนึ่งสองลองไปต้องไปไหว้น้ำแดง อาจารย์แม่ตะเคียนทองคู่อยู่ข้างโรงพยาบาลแล้วก็จะแม่ไส่ทองอยู่ในตลาดนัดโรงพยาบาลปฐุมธาน,านีแล้วก็สาจเรย์พ่อหลังเมืองแล้วก็สานารตะซีตาไฟจะมีต้นตะเคียนทองเก่าๆอยู่ต้นหนึ่งข้าพเจ้าตอนที่อยู่โรงพยาบาลครับเจ้าได้บูชาท่านท่านหายเล็งมาแล้วสามวดรออีงวดต่อไป ก่นคงให้ให้คนที่ติดตามขับพระเจ้ามีโชคมีลาภกันทุกๆคนใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรขัาพระเจ้าถูกไว้มาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบปีวดสามแปดแปดสามออกล่างออกบนขับเจ้าก็ถูกมาตลอดหกเก้าห้าเก้าศูนย์แปดถูกมาห้าเจ็ดก็ถูกติดติดกันมาเลยประมาณสิบสี่ทางวดนี่ถูก ติดติดกันมาเลยแต่ข้าพเจ้าไม่ไม่คิดว่าจะออกตรงไกลเคียงอย่างนี้ข้าพเจ้าไม่ไม่ได้ซื้อเยอะสองใบสามใบสองใบสามใบแค่นี้หละเี่ยงโชคทาถ้ารู้ว่าออกติดต่อก,กันบะพงวดครับเจ้าคงจะไดู้กเราที่หลายใบยคิดว่าคงไม่ออกบ้างคงออกบ้างเลยคือแค่สองใบาสามใบลุ้นเล่นๆหวังว่า ผู้ติดตามข้าพเจ้าจงบอกกันไปทั่วๆว่าเลขเด่นของข้าพเจ้านี่ให้แล้วสีงวดติดกัน01 19 58 22 21 20 22วันนี้ออกเลขเช็คของข้าพเจ้าท่าบอก6 0 6คงสายคนท้องสีถูกไม่ต่ำว่า3,400คนท้องสีลำลูกกาอำเภอลำลูกกาคุูคต ซอยเจ็ดซอยปูเปเล่ทางป้อมบดตะทอสำนักของข้าพเจ้าที่พักอาศัยอยู่ซึ่งที่ข้าพเจ้าอยู่นี่พักอยู่นี่นั้นแต่ก่อนเป็นโจมปลวกใหญ่คนที่ถังปลูกบ้านนั่งสุมบรีตายแต่ข้าพเจ้าอยู่ดวยความดีบูชานับถือท่านมีเครื่องเส้นสังวงสังเวยท่านเลยไม่ถือสาให้ชงลาบข้าพเจ้ามาแล้วเป็นสิบปีเพราะฉะนั้นจงติดตามเ้วยข้าพเจ้าไปทุกๆคน ท่านจะมีโชคงมีลาบไปเรื่อยๆไม่ตรงก็เฉียดให้ต่อไปได้เลขไหนครับเจ้าจะบอกเลขนั้นจะไม่ขอท่านหลายเลขถ้าได้เลขสองก็บอกสองศูนย์ถ้าได้หกก็บอกหกศูนไปเลยไม่ต้องขอสามสี่ครั้งเลขจะมาเยอะเด๋ยวต่อไปคบเจ้าจะขอสักสามสีที่อาจจะได้ออกลางออกบนทั้งหมด บอกกันไปทั่วๆว่าอาจารย์กันยายเอร์เทนเมอต์จมขบังเวทมาจากจังหวัดสุรินทร์ให้เลขติดต่อกันสีงวดแล้วใายคนติดต,ติดต่อติดตามข้าพเจ้าจงมีโชคไม่รับกันทุกๆคนคิดว่างวดนี้คงมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอนเพราะเลข022012ต้องอยู่ใกล้เคียงกันเลขที่ข้าพเจ้า,าบอกแนะ่ สองศูนย์ศูนย์สองสองสองไวโชคดีทุกคนใครถูกเลขก็ทำบุญตักบาตรไม่ต้องให้ข้าพเจ้าหรอกข้าพเจ้าเป็นคนอันพอมีกินแล้วข้าพเจ้าไม่ใช่คนยากคนจนเท่าไรขอบคุณมากที่ติดตามเลยค้าพเจ้าเลขที่แชร์นี่คือเลขรายการวันนี้คือเลขตามหลักเก๊งอกแกเม้าวันที่สิบห้าแล้วแต่ค้าพเจ้าต้องใช้ยูทูบเปอร์เป็น ลเลยวันนี้ตัดสินใจออกช่องเองเลยถ่ายทำเองหมดขอบพระคุณมากผู้ติดตามโชคดีทุกคนนะวันหลังท้าพเจ้าจะได้บอกแต่เนินๆไม่เกินอีกสามวันในการเจ้าจะปล่อยออกจากช่องยูทูบเปอร์ของข้าพเจ้าแน่นอนกดดูกันยาอินเตอร์เทนเมนต์เบอร์โทรติดต่อได้019546322 ใครอยากพบข้าพเจ้ามาที่คลองศรีลำดุลกาตลาดไทยสุกดีคุรู้จักข้าพเจ้าหมดแม่ค้าตามถนนหนทางกบรู้จักข้าพเจ้าหมดแล้วข้าพเจ้าด้จิตรถคุณพ่วงข้าพเจ้าบอกเลขมาแล้วสามงวดติดกันขอบคุณมากที่ติดตามคุณครับ